โอ้โห เช้านี้มาเจอ กิ่งสวยๆ กลิ่นหอมๆ ของเอื้องสายแสนสวยนะคะ ก็ทำให้ มีความสดชื่น อากาศยามเช้าสดชื่นนะคะ แล้วทำให้เรามี กำลังพลังจิต คิดบวกและมีสุขภาพจิตที่ดี ทำงานสมองก็จะได้ปลอดโปร่งโล่งนะคะ โอ้สวยๆค่ะ หอมด้วย ทุกวันก็จะ นั่งชมภาพยังไม่ได้มาสัมผัส พอดี ที่หลังบ้านนะคะ เล็กๆค่ะ มุมเล็กๆทำให้เราได้ผ่อนคลายสดชื่นจากธรรมชาติรอบตัวค่ะ นี่คือเอื้องสายยาวนะคะ เขาเริ่มผลิบานนะคะ ยาวจริงๆค่ะยาวมาก บางช่อ โอ้โห รู้สึกว่าถ้าวัดน่าจะเป็น สายนี้เกือบเมตรนะคะนี่ ความยาวนะคะ บางช่อก็โรยแล้วค่ะ อันนี้เริ่มโรยแล้วนะคะ อันนี้เป็นสายช่อของเขานะคะนี่ ค่ะ สวยค่ะ หอมด้วย กล้วยไม้ตระกูลเอื้องค่ะ เอื้องสายยาว เอื้องสายนะคะ มีสองแบบค่ะ อันนี้ พันนี้ส่วนข้างในตรงช่อดอกข้างในนะคะ จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ แต่ นะคะ ช่อนี้สังเกตนะคะ ค่ะไม่อยากไปสัมผัสเขาเดี๋ยวเขาจะร่วงช่อตรงข้างในตรงนี้เป็นสีม่วงเข้มค่ะ ก็จะเป็นเอื้องสายเหมือนกันนะคะ สายยาวนี่แหละค่ะ แต่ ความต่างกันก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ก็ ออกมาอัดคลิปเพื่อทำให้ตัวเองได้มีพลังจิต ที่บวก ให้สัมผัสกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมใกล้ตัว ทำให้ตัวเองมีจิตใจที่เบิกบานแล้วเราก็จะทำงานตลอดทั้งวันนี้นะคะ ได้ด้วยความสุขและสนุก เพราะเราได้ชาร์จแบตกับสิ่ง ที่ทำให้เราสดชื่นแล้วนะคะ ก็ขอฝาก นะคะ ว่า อยู่กับธรรมชาติดีที่สุดค่ะช่วงนี้ก็ต้องการพลังจิต พลังกายพลังใจให้ต่อสู้กันไปนะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชม ความสวยงามของมุมเล็กๆของเรานะคะ ขอขอบคุณค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็มีอะไรดีๆเราก็จะอัดคลิปนะคะ เพื่อมาเป็นการแบ่งปันความสุขเล็กๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ